เห็นบ่นั่งใกล้เสียเลยนะ
เก้าอี้ว่างเยอะ เก้าอี้ว่างเยอะ
เอา เฮาก็ลงไปเสียซะ <laughs> ลงไปซะ เอา
สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล
โอ้ย อยากให้เฒ่าไวเด้ มันคือเฒ่าไวแท้เนาะ อายุนี่เนาะ ตะกี้ว่าง 50 กว่า บริการ โอ้ ขาใหม่ แม่เป็นมาเว้าขาใหม่ เอา ผูกแขน ผูกแขนพราหมณ์เด้ ผูกแขนพราหมณ์ เอา ไอ้นั่นจะผูก ไอ้นั่นจะผูก ผูกแขน เอาเงิน เอาไข่ใส่พร้อมเลย เงินเด้ ไข่เด้ โอมีแล้ว ไอ้รัฐเจ้าละผูก ไอ้เที่ยงให้ปากคิดปากเขี้ยว ให้ปากคิดปากเขี้ยว สู่ขวัญปีนี้ผูกแล้ว อายุมั่นขวัญยืน ลุงพลลุงแตนอายุ 110 ปี ถืกเลขถืกเบอร์ ฮั่งมีเป็น ให้สุขผมได้เพิ่งพาอาศัยเอากฐินมาทอดกู้ปี กู้ปีพุ้นละ <laughs> เอามา ป้ามาที่ยังไงวะเนี่ย มั่นยืน มั่นยืน สาธุ เอา เชิญไอ้เที่ยงมา เจ้าผู้ปากคิดปากย้ำ เอา เรียนเชิญท่านประธาน ท่านประธานจุดธูปเทียน ท่านลุงพลเอามา ครับ
ให้ลุงพลนะครับ เป็นผู้จุดเทียน
โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านลุงพลได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เรียนเชิญครับ
ดีใจหลายมื้อนี้
พนมมือจ้า พนมมือนะ พนมมือคือคนสา อธิษฐานเอาในใจ อะไรจะถืกเลขอธิษฐาน อยากอายุยืนอธิษฐาน ลุงพลรักอธิษฐานของเราได้ บ่ได้คือความเชื่อเราได้ ผมเชื่อ 150 ปีผม
เพิ่นอธิษฐานของเพิ่นดอก
เราจะถามเพิ่นดอก เพิ่นอธิษฐาน ให้รวยไปติ๊ก <laughs> เอา หน้าที่พราหมณ์อย่าไปสอด อย่าไปแทรกเด้อ
นี่ก็ถือว่างามยามดี แต่บรรดาเมืองคำดีใจหลายครับ ที่เห็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นมาร่วมงานร่วมการเฮา ลุงพลก็เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์เนาะ บ่ได้เห็นตัวจริงในบ้านเฮา ถือว่าโชคดีนะครับ ปีนี้ บรรยากาศปีนี้ โอ้ย เป็นประวัติศาสตร์เลยครับ บ้านด่านเมืองคำ อลังการขนาดปีนี้ครับ โลโล ไปไหว้พระด้วยครับ นมัสการทุกคนเจ้าค่ะ อิมินา Sakkārena.
Taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena. Taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena. Taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma.
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi.
Ukāsa vandāmi bhante.
Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ
ไหล ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่นนะครับ ว่าจะขึ้นไปมุมสูงๆ แต่ว่าตอนนี้นะ มันก็ได้ถอยกลับมา
ขอกราบคารวะเจ้าที่เจ้าทาน เทพาอารักษ์ผู้สิงสถิตสถิต ณ ที่นี้ ก็จงมาโมทนา จงมาอนุโมทนาสาธุการนำเด้อ เจ้าที่เจ้าทานเด้อ นำน้ำขังแห่งนี้ มื้อนี้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาลุงพลป้าแตนเพิ่นมากับผมบริวาร Dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā.
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีสี สิทธิพระพร บวรอดิเรก อเนกเสสา ชัยมังคลา มหามังคเล สัตตาเพศพร้อมอาคม ขุนบรมแจ้งแล้ว ให้ลูกแก้วออกแปลงเมือง มีฤทธิ์เฮืองทรงแทน มื้อนี้แม่นมหามงคล ปูนแปลงดาแจ้งแล้ว ให้ลูกแก้วกิ่งลงมาเป็นราชาสืบสร้าง มิ่งเมืองกว้างนาคอง ขุนเมืองพ้องเป็นโชค ให้โลกยอมได้ลือซา ทรงอานุภาพยอดยิ่ง เป็นแก้วมิ่งเมืองแมน แสนเมืองมาซอยคำ มือสามคุณคง พญาจากทรงสดสลาด พรหมราชเล่าแถมพร พระอิศวรหลวงแถมโชค พระนารายณ์ยกสิทธิชัย อุตตมะฤทธี อุตตมะนาทีสักขีพิราช อินทพาสพร้อมสียาน ดังนวังขาดคู่ พร้อมกันอยู่ซ้อนร้อน อาทิตย์ย้อนจันทร์เลิก อังคารเถิกหน่วยมหาไซ พุธพฤหัสไสเป็นโชค ศุกร์เสาร์โยกเบตมงคล อันเป็นผลสมประโยชน์ อุตตมโยคแขติลีมเหสีหญิงลำโลก ให้หายโศกนานาน พระอภัยราชาขึ้นทรงแทน มื้อนี้แม่นวันดี คันหาสาลี เมื่อฮอดผู้สถิตอยู่เย็นใจ ท้าวศรีสมชัยภูวนาถ วิมลราชบุตรา แผนราชาดังเก่า เป็นเท่าเราสองที มื้อนี้เป็นวันดิถีทางหา เจ้าฟ้าเล่าแถมพร ขุนพลพ้องกองราช พรแก้วอาจ 10 ประการ วรสารโตองอาจขึ้นสู่ราชเลี้ยงโย วันนี้โพธิญาณนอฟ้า ทรงฎีกาเสวยเมือง พระบุญเฮืองคุ้มครองภัย ทศราชไตรตามธรรม จามนำสัตว์ให้พ้น วันนี้ดีลื่นล้นประมาณ หนุมานใจผ่องแผ้ว นิรมิตปราสาทแก้วก่อนแปลงเมือง นครเมืองทศราช เสียงคืออาจขุนเม็ง เหินงางเรืองขับกลาง มีพังพร้อมฝูงหมู่เทวดา เป็นบริวารแวดล้อม มาอยู่อ้อมฝูงหมู่โยธา ทั้งนาคานาคีครุฑนาคทุกภาคพร้อมธรณี พระฤาษีสิทธิเด ท โตเปียดปอบอาคมนิยมประสิทธิ์ประสาท พรแก้วอาจดวงดี มื้อนี้เป็นวันดี มื้อนี้เป็นวันชอบ เรื่องประกอบวันดี นำสีสิทธิชัยมงคลดิเรกอเนกสี เทดีหลี บัดนี้ผมกาน้อยใจชื่นช้อยยิ้มสะออน ขออวยพรแก่ลุงพลป้าแตนพร้อมทั้งคณะเพิ่นถือว่า ผู้มีบุญมีคุณเป็นอันมาก ผู้ข้าหากขอพรบัดนี้ ข้อยจะเชิญขวัญมาดฟ้ามาฮ้องเฮียกเอาขวัญ ว่ามาเยอขวัญเอ๋ย มาเยอขวัญเอ๋ย
มาเยอขวัญเอ๋ย
ขวัญเอ้ย มาเยอ ขวัญไปท่องอยู่ไสก็ให้มา มาเยอ มาเสียมื้อนี้วันนี้
ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นกลางป่ากลางดงไก่มาสา มื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปกดส่องในป่าไก่มาสา มื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นประเทศต่างแดนไกล ขวัญเจ้าไปเรือวิสัยสุดเขต เที่ยวประเทศเขตกว้างเมืองผี ขวัญลักหนีไปเกิด ขวัญไปเอากำเนิดในเมืองคน ขวัญไปเอาเถาะปะที่สนท้องแม่ไม้ ขวัญใต้ขวัญบน ขวัญจะไปมักเล่นส้นซ้าย ไปมักได้สนสู่ ขวัญจะไปเที่ยวเล่นขวงที่ลือในป่าสาง ขวัญจะไปก้าวอาบนางเงือกและงู ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเยอขวัญเอ๋ย มาเยอขวัญเอ๋ย
มาเยอขวัญเอ๋ย
มาเยอ มาเยอ
ได้ยินเสียงเรียกเอิ้น
ขวัญเอ๋ย ขวัญเต้าจงมาเจ้าตา ตาดำทองมาปองสืบสร้าง มาซุ่มไพกว้างฝูงหมู่วงศา ทั้งทาสาทาสีข่อยข้า ช้างม้างัวควาย ตายายพ่อแม่เฒ่าแก่และขุนขวาน ลูกหลานเหลนหลอดปัดขอดกันมา ของกินมีทุกเยื่อง เครื่องไข่ใส่ในผ้า มาลาหอมวงหาว เซินแก้มแจมเจ้าให้มาอยู่สวัสดี พระมาเยอขวัญเอ๋ย ว่าแม่
มาเยอขวัญเอ๋ย อยู่ไสเสียให้มาเด้อ
ให้มานอนอยู่ห้องสบายเหนือยากัน โพยภัยหายอันตรายอย่ามาเบียด ความเดือดร้อนอย่ามาไกลห่างหนี ขอให้มีสุขล้นนั้นดังมูลมา ลูกหลาบได้ไหลล้นสิ่งของ ให้เนืองนองคือน้ำไหลมานั้นเอก ให้พระเอกลื่นล้นคนยองทั่วไทย คิดอันใดขอให้ได้สมดังมโนหมาย มีเงินมีคำหลายๆ กะหมื่นกือกองล้าน บุญกุศลนำอยู่พลาสู่อยู่ทรง สมประสงค์มาดแม่นมโนเจ้าดังพระทัย นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ได้เงินเต็มผ้า นอนหลับตาให้ฝันเห็นหน่วยแก้ว ให้ขาดแคล้วจากเงินสิ่งของกินหลายเหลือหลาก พี่น้องมากไหลหลั่งมาโฮม เสียงชมชมที่คืน ญาติบ้านอื่นไหลหลั่งมาหา มีคนมาเห็นมาแห่ ให้สู่เจ้ามีความสุข ไปจนเฒ่าจนแก่ อยู่ทางกินสร้างทาน มีสมภารเกกา ให้มีหน้าคนเชยชม เสียงชมชมย่อยกยอง ให้มีพี่น้องพ่อหมื่นพ่อพัน มาร่วมกันกุศลเก่า จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ ขอให้มีอายุยืนยืนยาว เอาสัก 150 ปี ทุกทุกคน ทุกทุกคนก็ข้าเถิด
สาธุ ได้คือคิด ได้คือพรที่หมอให้เด้อ โดยเฉพาะอายุ พากันอยู่ลุงพลเนาะ 150 ปีเท่านั้น
ครับ หรือ 100 ก็เอาดิเนาะ
เดี๋ยวเขาเพิ่นเว้าเป็นหมื่นเป็นพัน เฮาเอาแค่ 110 ปีสิบ่ได้บ่ ฮะ ผูกข้อต่อแขนได้มาจับ เอาแขนต่อกันยาวๆ เด้อ อายุจังยืนเนาะ ฮะ ผูกข้อต่อแขนเอากัน ขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าสิใส่ก็มาแล้ว ราศีก็มา ลุงพลป้าแตนหน้าแดงหุ่นๆ เลย ราศีก็ขึ้น ราศีก็จับนะ สงสัยถืกเลขถืกเบอร์นะ คุณพิทยาวร คุณพิทยาวร พิทยาวรจัดเลยนะ ให้กว่านี้
เด้อ อยู่ข้างอยู่คา อยู่ไปนำภูผาป่าไม้ ไปแล้วจะมาผ่าน น้ำให้จะมาหอบ จวบ ก้อยกบจะมาหา ตัสสะอันเนี้ยออกไปไกลๆ เด้อ เอา ดีกวาดเข้า ดีกวาดเข้า ขวัญสองเจ้ามาอยู่กับเนื้อกับคิงเด้อ
คือผมเว้าแล้ว ฟักแสน ไฟสแกนบ่หุ่มแล้วครับ ตุ้ยขึ้นหน่อยเนาะ แม่นผมเว้าเลย ไฟสแกนบ่หุ่มแล้วตุ้ยขึ้น เอา ท่านพ่อใหญ่ เอาเส้นยาวๆ อ้วน อ้วน ภาษาผู้ไทยว่าตุ้ย โอนขึ้น <laughs> ตุ้ยขึ้น